สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปเปิดภาพมุมสูงงานฉลองวิวาห์ของหนุ่มนิว ชัยพล และภรรยาคนสวยเมษา กิตติมา บอกเลยว่าอลังการสมฐานะหมื่นล้านมากค่ะ ควงคู่วิวาหวานในวันวาเลนไทน์สำหรับคู่รักนิว ชัยพล และภรรยาคนสวยเมษา กิตติมาค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ทั้งคู่ก็ได้เข้าพิธีมงคลสมรสในช่วงเช้าของวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยได้จัดงานแบบส่วนตัวเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะ โดยทั้งนิวและเมษาอยู่ในชุดบ่าวสาวสีขาวสะอาดตาค่ะ โดยภาพที่โพสต์ลงใน อินสตาแกรม นั้นเป็นภาพโมเมนต์ในงานวิวาห์ที่โรแมนติกมาก ไม่ว่าจะเป็นช็อตหวานของคู่บ่าวสาวที่ควงคู่กันเต้นรำ และภาพจุมพิตในยามค่ำคืนค่ะ เรียกได้ว่าเป็นงานแต่งในฝันของสาวๆหลายคนเลยทีเดียวค่ะ อย่างภาพล่าสุดใน อินสตาแกรม ของสาวเมษาค่ะ เธอก็ได้โพสต์ภาพจากมุมสูงเป็นบรรยากาศงานแต่งบอกเลยว่าสุดอลังการค่ะ โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่า Our Dream Wedding Hashtag เมษานิวเชปเปอร์ ค่ะ